สวัสดีครับ และเรากลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์หลวมตัว และนี่คือหลวมตัวในวงการ Designer toy อีกแล้วครับ และวันนี้ก็คือเป็นทีของเราที่เราจะได้มาเปิด Unbox นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของเราเองเราก็ยกบล็อกมากับเจ้านี่ครับ Farmer Bob จาก Finding Unicorn ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่เลย ซึ่งซีรีส์นี้ชื่อว่า Social Animal ใช่ไหม ใช่ Bob Social Animal Series นะฮะ นี่เลยนี่กล่องวิบวับวิบวับเลย ยังอยู่ในซีลครับ ก็คือเราเพิ่งไปเอามาเลยอันนี้ นี่เห็นไหมข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้ นี่สองข้าง เป็นน้องหมีนะ ขนปุย ขนปุกปุยมากเลย นั่นแหละฮะ และนี่คือสิ่งที่แบบว่าเรานี่แบบใจจดใจจ่อตอนที่มันแบบว่าออกมามากเลยว่าแบบ เฮ้ยเราอยากได้ตัวนี้มากเลย เรารู้สึกว่าแบบเออมันสวยอะ่ะ ซึ่งเราก็เป็นคนแบบเก็บลุงบ๊อบอยู่แล้ว อาจจะไม่ทุกซีรีส์เนาะก็มีตามเก็บอะไรไปเรื่อยๆเนาะตามกำลังศรัทธาแล้วกัน ตามกำลังเงินนะเนาะซึ่งความพิเศษของซีรีส์นี้เนี่ย มันคือการแบบสุ่มในสุ่มในสุ่มในสุ่มอีกทีนึง คือแบบสุ่มสามชั้นเลยมั้ง น่าจะอย่างนั้นเลยสุ่มสามชั้น คือแบบซีรีส์นี้อ่ะเขาออกมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว ซึ่ง ยี่สิบห้า ตัวนั้นน่ะมีตัวธรรมดาอยู่ สิบแปด ตัว ซึ่ง สิบแปด ตัวนั้นน่ะเราจะแบ่งเป็นสไตล์หนึ่งกับสไตล์สอง ซึ่งสไตล์หนึ่งกับสไตล์สองเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้สไตล์หนึ่งหรือสไตล์สองในนี้ ซึ่งตัวธรรมดาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสไตล์หนึ่ง เก้า ตัว สไตล์สอง เก้า ตัว แล้วยังมีตัวสีพิเศษอีก ห้า ตัว ซึ่งสีพิเศษเนี่ยเรายกบล็อกมาหนึ่งบล็อกเนี่ยการันตีได้สีพิเศษแน่ๆหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเราต้องมาลุ้นอีกว่าจะเป็นหนึ่งในห้านั้นนะคือตัวไหน และทีนี้ยังมี Secret ก็คือตัวหายากเนี่ยอีกสองตัวก็คือ Secret ธรรมดาที่เป็นตัวมังกรกับ Secret แบบ Super Secret เนี่ยคือตัวยูนิคอร์นโหคือแบบลุ้นกันแล้วลุ้นกันอีกว่าจะได้อะไร คือแบบเรายกมากล่องหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติเราซื้อสองกล่องอะเราก็ไม่มีทางรู้ด้วยว่าสไตล์หนึ่งกับสไตล์สองเนี่ยเราจะได้ทั้งสไตล์หนึ่งสไตล์สองไหม เราอาจจะได้สไตล์หนึ่งทั้งสองกล่อง หรือสไตล์สองทั้งสองกล่องก็ได้ มันแบบลุ้นยากมากๆเลยว่าแบบคือโอกาสจะซ้ำเนี่ยสูงเหมือนกันนะ แบบห้าสิบห้าสิบเลยว่าเราจะได้สไตล์หนึ่งสไตล์สองเนี่ย และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สไตล์หนึ่งหรือสไตล์สองและเราจะได้สีพิเศษไหม เราต้องได้สีพิเศษดิ ไม่ใช่เราจะได้ไหม เราได้สีพิเศษแน่ๆเลยหนึ่งตัว แต่เราจะได้ Secret หรือเปล่าดีกว่า ซึ่งในนี้ก็มีการ์ดพิเศษด้วยนะ ซึ่งการ์ดพิเศษอันเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันสวยสวยมากๆเลย นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง หรือเราจะได้แบบธรรมดาธรรมดาไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเจ้า Farmer Bob ตัว Animal Social Series นี้กันเลยครับ ไป เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้า Farmer Bob จาก Finding Unicorn นี้กันเลยกับซีรีส์ Social Animal นี้นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มีพี่บอยคนเดิมนะครับ เข้ามาอยู่กับเราด้วย
สวัสดีครับ
เออหวัดดีฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง มาแกะ
ตื่นเต้นอยากได้ด้วย
อยากได้ด้วย พี่บอสเป็นคนที่แบบวันนี้ที่เราไปเอามา พี่บอสเกือบโดนแล้วเหมือนกันนะ แต่แบบว่าพี่บอสแบบตัดใจบอกว่ามาดูเราเปิดก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่ายังไง
ไม่ใช่หรอกครับผมเพิ่งยกฮิโรโนะเวอร์สี่ไปครับ
เออพี่บอสเพิ่งยกฮิโรโนะเวอร์สี่ไปนะ ช่วงนี้ของออกถี่มากเลยนะ แล้วก็แบบเดี๋ยวมีของออกมาอีกแน่นอนกรึบนี่พอแกะออกมาเราก็จะได้สภาพอย่างนี้นะฮะ นี่เลย
เขาซีลทุกกล่องเลยเหรอนะ
ซีลทุกกล่อง บ๊อบมันจะซีลทุกกล่องทุกกล่องของอันนี้นะฮะ เราจะตั้งไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ เออ จะได้เห็นด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรกกันเลย เอากล่องไหนดีนะ ยังไงก็ต้องเปิดทุกกล่องเรื่องอะไรวะ นี่ฮะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ คัตเตอร์ มา เรามาเริ่มกันเลย ลุ้นน่ะ ยังเนี่ย การเปิดครั้งแรกเราก็จะรู้เลยว่าเราจะได้ Type A หรือว่า Type หนึ่งหรือ Type สองนะ เราเรียกเป็นหนึ่งกับสองแล้วกัน
อืม
ซึ่ง เอ่อ ทางกล่องจะมีบอกว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็พวกตัวเงี้ยคือตัวธรรมดาหมดเลย ที่ที่มีให้ดูนะ นี่ เนี่ย อย่างเงี้ย คือตัวธรรมดาหมดเลยที่ที่เขามีให้ดู แล้วก็ตัวพิเศษก็จะเป็น อันนี้คือตัวที่เราบอกว่า ห้าตัวจะมีสีพิเศษ คือการันตีแน่ๆในยกบล็อกเนี่ยมันมีสีพิเศษแน่ๆหนึ่งตัวนะ ในนี้ แล้วก็หรืออาจจะเป็น secret สองตัวนี้นะ ซึ่ง secret สองตัวนี้เราอยากได้แบบ ยูนิคอร์นน่ะ ยูนิคอร์นมันเป็นซุปซี
อืม
จะได้ไหม ไอตัวห้าตัวเนี้ย สิ่งที่เราไม่จะพูดดีว่าวะ แบบกลัวอาถรรพ์ว่าแบบไม่อยากได้ตัวไหนอะ
เออพระเจ้าได้ยินนะบอกเลย
อืม ไม่พูดแล้วกัน ไม่พูดแล้วกันว่าเราไม่อยากไม่อยากได้ตัวไหน
เดี๋ยว
เราอยากได้หมดแหละ
มีจิงส์เดี๋ยวโอ๊ะได้
เออ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นก่อนนะว่าเราจะได้สไตล์ A หรือสไตล์หนึ่งหรือสไตล์สอง เรียก A B กับหนึ่ง สองสลับกัน เริ่มกรีดเลยนะฮะ ลุ้น ลุ้นแค่ตัวแรกเราก็จะรู้แล้วว่าเราได้สไตล์อะไรนะครับ ปรากฏตัวแรกแม่งออกมาเป็นสีพิเศษเลยไม่รู้ว่าได้สไตล์หนึ่งหรือสองปึ๊บ อุ๊ยเห็นเลยปะ อันนี้ข้างหลังข้างหลัง อันนี้ข้างหลังนะ นี่ข้างหลังคือแบบเขาห่ออันนี้มาด้วยนะ ห่อการ์ดมาด้วยอ่ะ เออซีรีส์หลังๆของ Finding Unicorn อ่ะ มันห่ออันนี้มาหมดเลยพี่บอส แบบการ์ดอันเนี้ย
อืม
เนี่ยทุกคนเขาจะห่อไอ้การ์ดอันนี้มาด้วยนะ
นี่เราไม่รู้ว่าเป็นการ์ดพิเศษหรือเปล่านะ
คือคือ คือกระเด็น เป็นเนสฟ็อกเป็นเนสฟ็อกนี่คืออยู่ใน อยู่ในไหนวะ ขอดูโพยก่อน
เอหรือ
สไตล์หนึ่ง อันนี้คือสไตล์หนึ่งนะ นี่สไตล์หนึ่งตัวที่เราอยากได้เลยนะ ประวานประวานเราอยากได้ประวาน สไตล์หนึ่งเราตัวที่เราอยากได้เลยก็คือประวาน แล้วก็ตัวนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะแกะทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะแกะมาดูเลย ตัวจริงจะเป็นยังไง อุ้ย ละมุนนี
อืม
ดูดีน้องมีหางด้วย หางเป็นแบบใสนะ
ครับ
ดูดิ ดีมากเลยอะเรารักบ๊อบก็ตรงนี้แหละ แล้วก็มีหน้ากากด้วยนะ นี่ บ๊อบจะเป็นหน้ากาก เดี๋ยวเราลองแกะหน้ากากออกมาให้ดู
อื ม
นี่นะ อ๋อ ก็คือตรงหน้ากากอะมันจะมีเป็นเหมือนรูที่เอาไว้เสียบจมูกอะ แล้วน้องก็จะจมูกยาวมาหน่อยเห็นนะ ก็จะเสียบเข้าไป อ๋อ มัน มัน มันมีความแม่เหล็กหน่อยๆด้วยอ่ะ นี่
Magnet โอเค
เออ เป็นแมกเนต ไง น่ารัก แล้วแบบ เอ๊ะอยาก
มุตะมิ
ถอดออก อันนี้ก็ใส่ไป
เบียร์เอาคัตเตอร์วางเทียบแนวตั้งให้ดูดิ ว่ามันสูงขนาดไหน
นี่นะ อุ้ย นี่คัตเตอร์นะ
ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งเนาะของคัตเตอร์อันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ดูบ๊อบที่เรามีดีกว่า ว่า
เออๆ
ปกติแล้วมันมันสูงเท่าไหน
ๆ ๆ
นี่นี่ อันนี้คือบ๊อบปกติ
อ๋อ มันก็นิดเดียวเนาะ ไม่ ไม่ได้ใหญ่มาก
ก็นิดนึง เขาบอกว่าซีรีส์เนี้ยตัวมันจะ ซีรีส์เนี้ยบ๊อบอะมันจะตัวใหญ่กว่าปกตินะ ก็คือตัวปกติ แต่เราว่ามันไม่ได้ห่างกันมาก เดี๋ยวลองดูตัวอื่น อาจจะมีตัวอื่นที่ใหญ่กว่า ไปละหนึ่ง ตัวที่สอง เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ นี่ ตั้งไว้ตรงนี้ ให้ดู
เขาบอกกล่องขวาบนจะโชคดี
ขวาบนจะโชคดีเหรอ
เออ
อ่ะ มา ขวาบนเลยมา ไม่เรียงด้วยนะ ทำไปทำไมวะเนี่ย
<chuckles>
ฮึบ ฮึบ มาฮะ ไป ตัวที่สองลุย
ลุ้นไงลุ้น
เรามีสิบตัวนะ
ยีราฟน่ารักจัดเลย
เอ้ย ยีราฟ ยีราฟก็ตึง ผมชอบยีราฟจัดเลย
ยีราฟโคตรน่ารักเลย
ตัวเนี้ย ปึ๊บ อุ้ย อันนี้กันชื้นบางมากเลย อันเมื่อกี้หนาขึ้นมา ตัวที่สองของเรานั่นก็คือ นกฮูก
ลูก
เอ้ย นกฮูกมันอยู่เซตหนึ่งเหรอวะ
<coughs> ถูก
เอ้า
เฮ้ย
เราไม่ได้ได้เซตหนึ่ง เราได้สไตล์สอง
ไอ้ชาย สอง ไม่จระเข้นะ <clears throat>
เราได้สไตล์สอง เราไม่ได้สไตล์หนึ่ง
เนี่ยพี่ยังนั่งหาอยู่เลยว่า Fennec Fox มันอยู่สอง
ดู
ไม่ใช่เหรอวะ
ดูผิดกับ Red Panda นะ คิดว่ามันเป็น Red Panda ว่านกฮูกมันไม่ได้อยู่สไตล์หนึ่งนี่หว่า ตัวนี้นะเราอยากได้ ถ้าสไตล์สองเราอยากได้เป็น อ่า polar polar bear polar bear กับจระเข้ เรนเดียร์ เรนเดียร์ก็น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บดู สไตล์สองอ่ะ นึกว่าได้สไตล์หนึ่ง คือแบบก่อนที่เราจะไปยกบล็อกนะ เราแบบตอนแรกลังเลว่าจะยกดีไหมเว้ย แล้วก็ไปโดนใน TikTok เว้ย แล้วโดนสไตล์สองมาตัวหนึ่งเลย เศร้าวะ
เรียบร้อย
แล้วก็มาเปิดได้สไตล์สอง นี่
เด็กนะ อุ๊ยสวย
ตัวจริง น้องนกฮูก เฮ้ย มีปีกด้วย
เฮ้ย มีปีก
เฮ้ย มีปีกด้วยว่ะ มีหางเลยนะ อันเล็กๆน่ารักเวอร์
มีหาง เออ น่ารัก ดี ๆ
แล้วก็น้องตัวนี้ก็มีหน้ากากเหมือนกันนะ มีอะไรปะ ไม่มีแล้ว มีแค่หน้ากาก ข้างหลังก็จะมีเหมือนเดิมนะ ก็คือรูตรงจมูกนะ กริบ เนียนกริบ นี่นะ
เนียน
ใส่หน้ากากแล้วก็เป็นอย่างนี้ แต่เราชอบแบบถอดหน้ากากมากกว่า แต่ว่าเราอึ้งตรงที่มันตกใจตรงที่แม่งมีปีกด้วยนี่แหละ
อืม
ตลกอ่ะ อ่ะ ใส่ไว้ ปึ๊บ ใส่หน้ากากตั้งไว้นะ กรึม ไป ลุยกล่องที่สามต่อ ไปอย่างรวดเร็ว ไหนพี่บอสบอกกล่องขวาบนตัวตึงไง
<chuckles> นี่ไงตัวตึงไงรู้ว่าเป็นกล่องเป็นกล่องบีไง
กล่องที่สามนี่นะ เอ้ย เรายังไม่ได้แบบ เราอวดกล่องไปยังวะ กล่องแม่งสวยมากเลยดูดิ วิบวับ วิบวับ นี่คือตัวตึงสไตล์ B นะ
ตัวนี้ไม่มีไม่มีสีพิเศษเนาะ
ตัวนี้ไม่มีสีพิเศษ ใช่ โพล่าเหมือนจะไม่มีสีพิเศษนะ จะมีแค่เสือดาว มี มีปลา ปลาไอปลานิโม
อืม
มีไอ fennec fox เนี่ย
ประวาน
fennec fox นี่มี
แต่ว่าอีกกล่องกล่อง A ก็มีโอกาสสีพิเศษสามตัวเลยใช่ป่ะ
คือ คือความจริงแล้วอ่ะ สีพิเศษอ่ะ มันสุ่มหมดเลยพี่บอสห้าตัว ไม่ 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 ไม่เกี่ยงว่าเป็น A หรือ B
อ๋อเออเออ
คือคือไม่ว่าจะ จะอันไหนอ่ะ มันก็ได้สีพิเศษเหมือนกันนะ คือแบบสีพิเศษมันสุ่มหนึ่งในห้าเลยอ่ะ
อืม
นี่นะ อุ้ย การ์ดสีนี้คืออะไร เราไม่รู้ ไม่มี ไม่มีข้อมูลเลยนะว่าการ์ดสีนี้คือตัวอะไร ให้เรา ให้เดาเป็นเรนเดียร์วะ
อืม
อาจจะเป็นเรนเดียร์ได้นะ เอ้ย เป็นไอ้นี่จริงด้วย
เกียร์
เอ้ย เป็นมูส กวางมูส เพราะสีมันน้ำตาล เป็นกวางมูสนะ นี่ดูการ์ด มูสนะ นี่คือมูส นี่
น่ารัก
นี่ตรงนี้มันหูมันเป็นแบบกำมะหยี่นะ อันเนี้ย เนี่ย ที่เห็นเป็น มันเป็นขนๆนะ เป็นกำมะหยี่นะ ดูดิ เฮ้ย น่ารัก และข้างหลังเขียนว่ามูสด้วยนะ ตรงเสื้อ เป็นกวางมูสที่แท้ทรู มูส เราตั้งไว้
สีสวยนะชอบ
สีสวย สีสวยมาก ไป กล่องที่สี่นะ เราเดินทางไปถึงกล่องที่สี่นะครับ
ไม่อยากชมเยอะเลยเหมือนสะกดจิตตัวเองอยู่ว่าโดนแน่โดนแน่อย่างเงี้ย
ตอนนี้เหมือนเป็นการป้ายยานะ เราไม่รู้ว่าเราป้ายยาคนที่ดูเราอยู่หรือเปล่า แต่เราได้ป้ายยาหนึ่งคนแล้วในนี้ก็คือพี่บอสนะ ปึ๊บ ก็คือพอแนบกล่องอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าตัวไหน เอ้ย อันนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็น polar ปะ polar bear เป็นไปได้ปะ เพราะว่ามันสีแบบประมาณนี้
มีตัวอะไรบ้าง
มาดูนะ
มีโคล่ากับ
ปรึ้ง
เฮ้ย
เอ้ย polar bear จริงด้วย soft polar bear นะ ชื่อของมัน ไป
พี่ว่าจระเข้ก็น่ารักอะเบียร์
ลุย เอ้ย ผมก็ชอบจระเข้นะ มัน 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 มันถือแปรงสีฟันนะจระเข้
พี่ว่าสีมันแบบสีมันแปลกสุดในกลุ่มสิบแปดตัวนี้เลย <chuckles>
อุ้ย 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 นี่นะ
น่ารัก
มันเป็นขนตรงมือด้วยนะเนี่ย เป็นนุ่มๆ แล้วก็เอ๊ะ
นี่นี่หน้ากากใช่ไหมก็คือเป็นติดเลย
ข้าง ข้างบนใช่ใช่มันถอดไม่ได้ แล้วก็ตรง ตรงหัวเป็นพาสใสนะ ข้างหลังมีหางด้วยดูดิ หางแบบ
เออ
น่ารักอ่ะ นี่ดูดิ มันเป็นแบบขนหมดเลยนะ ส่วนที่เป็นเหมือนขนที่แบบควรจะเป็นขนหมีอ่ะ เป็นแบบกำมะหยี่อ่ะ โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ ไปตั้งไว้ เราแบบสีตัวสีพิเศษยังไม่ออกเลยนะ ลุ้นว่าจะได้ตัวอะไร
อยากได้ตัวอะไรครับสีพิเศษปลาวาฬใช่ไหม
กล่องที่ห้า อยากได้อะไรเหรอ ถ้าอยากได้ที่สุดนะ อยากได้ที่สุดเลยเลยคือปลาวาฬ ปลาวาฬสีพิเศษคืออยากได้มาก
มันมีปลาวาฬสองตัวคืออยากได้อยากได้ตัวออก้าใช่ไหมสีดำใช่ไหม
ไม่ใช่ออก้านะมันนีโม่
อันนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อนีโม่สีดำ
นั้นมาสีวิเศษนีโม่
อ๋อปลาวาฬคือที่มีน้ำอยู่บนหัว
ใช่ใช่แอบกระซิบได้ปะว่าเราอ่ะ ไม่อยากได้สีพิเศษนีโม่
พระเจ้าได้ยินแล้ว
เย้อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
จะ
ขอสีพิเศษบวกการ์ดพิเศษเลยได้ปะ
เฮ้ย ไม่ขอเยอะไปเนาะ
ขอเยอะไปเหรอโห ให้ดูกันชื้นก่อน
<chuckles>
หนาอะไรขนาดเนี้ย เฮ้ย สีชมพู หมูแน่เลย
ตัวอะไร หมู
แต่แดน เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาลาย เป็นม้าลายนะทุกคน นี่เป็นม้าลาย
เป็น special zebra ด้วยนะเป็นม้าลายพิเศษ
special ไม่ใช่ ไม่ใช่ม้าลายธรรมดานะ เป็นม้าลายแบบพิเศษ
เป็นเออ เป็นม้าลายใส่ไข่เพิ่มไข่พิเศษ
เออใช่เป็นม้าลายใส่ไข่อีกทีเพิ่มข้าว อะไรวะเนี่ย ม้าลาย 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 ม้าลาย
อืม
ตัวนี้เป็นสีเงานะม้าลายเนี่ย นี่เป็นเงา แล้วก็ตรงนี้มีความแบบชมพู ดูหูดิ มีหูสีชมพู ข้างหลังก็มีหางแบบหางตกเลยม้าลายหางตก
อ่างนี่คือแบบ
นี่แล้วก็มีแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะ fur เหรอ fur ม้าลายเหรอ
นะฮะ
เงา ดีมากเลยอะ สัมผัสแบบ
นี่เป็นเป็นม้าลายดำสลับขาวนะครับ
ทำไมอะ ปกติขาวสลับดำเหรอม้าลาย ต่อไป เฮ้ย เรามาครึ่งทางแล้วว่ะ ตอนแรกอะอยากจะยกสองบล็อกนะ แต่แบบกลัวซ้ำว่ะ กลัวแบบออกซีรีส์เดียวกันอะ ออกสไตล์สองสองอันเนี้ย เศร้าเหมือนกันนะ เอาจริงแล้วอะ แฟน สีเขียวอย่างนี้จะเป็นตัวอะไรไปได้
อย่างนี้ ก็เป็นหนอน
โอ้ย มันเอามาลายเหยียบนี่ว่ะ มันเหมือนโฟกัสมาลาย
แน่นอนเลย
ทะแดน
เย้
Exact Alligator เป็นน้องจระเข้นะ นี่น้องจระเข้ อ้าว แล้วแปรงฟันน้องอยู่ไหน
อ๋อใช่น้องถือแปรงสีฟัน
นี่ โห จ้อยมากเลยนะ นี่คือแปรงฟันจระเข้
กล้องแทบจะไม่โฟกัส
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเจ้าจระเข้ก่อนนะ นี่นะ สีมันจะเป็นแบบมีความเขียว เขียวเข้มนะ แล้วก็แบบเป็นเหมือนแบบความแบบพาร์ทใสหน่อยๆ นี่นะ นี่รองเท้ายังสีเขียวเลย เงียม จระเข้นั้นชอบงับคุณ นี่ตัวนี้แบบว่าหน้าขาวนะ เพราะว่า ไม่โดนแดดนะ ตรงนี้เป็นที่บังแดด โอ้ย เดี๋ยวเราใส่แปรงฟันให้ดูก่อน นี่ แปรงฟันกันเถอะ
อืม น่ารัก
ดูแปรงฟัน ทำไมจระเข้ต้องถือแปรงฟันวะ นี่นะข้าง
นั่นดิ
ข้างหลังเป็นแบบกอซิลล่า
อะฮะ
หางแบบ ปรุง นี่ นี่นะฮะ Exact Alligator อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ย ถ้าตัวสุดท้ายเป็นสีพิเศษก็คือแบบลุ้นมากเลยนะ แบบ แม่งออกมาตัวสุดท้ายแล้วมันคือสีพิเศษ เอาฮะ
เฮ้ย ยัง
โอ้ย สีอย่างนี้ยูนิคอร์นชัวร์เลยเทาๆอย่างเงี้ย ต้องมีความเป็นยูนิคอร์นโอ้ยชนจระเข้จระเข้เหยียบก่อน
เฮ้ย ใช่แล้วล่ะ จากออสเตรเลียแน่นอนตัวนี้
นี่นะ จากออสเตรเลีย import เหรอ นั่นก็คือ
Import เลยออสเตรเลียแน่นอน
โอ้
โคลา
Peaceful Koala import จากออสเตรเลียเกลียด spoil ปะเนี่ย
<laughs>
นี่อุตส่าห์ไม่ดูเลยนะว่ามันเหลือตัวอะไรบ้าง import จากออสเตรเลีย ข้างบนเป็นอ่าขนขนเลยนะ
อันนี้ดี
นี่นะ ใส่หมวกเหมือนกันตัวนี้หน้าขาว
อันนี้ดีมากเลยอะ
ดูดิ หูแบบเป็นขนขนน่ะ และและและตรงตรงนี้เป็นขนขนด้วยนะ เหมือนเป็นแบบผ้ากันเปื้อนเด็กอะ แม่งเหมือนเป็นผ้ากันเปื้อนเด็กอะตรงเนี้ย
อืม
และตรงข้างหลัง หางไอ้ยหางเป็นปกติ
อือฮึ
หางแบบปกติ จะมีแค่ตรงส่วนที่เป็นเหมือนหมวกอะ และดูข้างบนอะมันมีมือด้วยอะ
เออ
น่ารัก
เหมือน เหมือนเกาะหัวอยู่
และ ตัวนี้มี prop ด้วยนะ
<clears throat>
prop จะเป็น นี่นะ น้องคือ ใบไม้โชว์แบบ beauty blogger นี่ ใบไม้ตรงตรงก้านจะเป็น part ใสนะแบบใส และน้องก็ถือ นี่ ดูดิ น่ารัก
สมมุติ น่ารัก
น้องน่ารัก อ่ะ ไปยืนข้างจระเข้เลย
ดีๆ
เอาว่ะ สีพิเศษยังไม่มาว่ะ
เหลือกี่กล่องครับ?
เหลือสามกล่องฮะ นี่นะ สามกล่อง นี่ทุกคน เหลือสามกล่องนี่ สีพิเศษยังไม่มานะ เงย เอาว่ะ เอาว่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุย และว่าด้วยกล่องที่แปดนั้น แทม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  แทมแทม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ยูนิคอร์น
นี่ก็คือฮึดฮึดฮึน หมู Fighting ด้วยนะ
Fighting
ชื่อว่า Fighting Pig
เป็นหมูแบบ
มันเป็นหมูนักสู้ตรงไหนวะ
หมูนักสู้
นี่แกไปสู้อะไรมาเจ้าหมู ไหนเรามาดูเจ้าหมูกันนะว่าเจ้าน้องหมูจะเป็นยังไง นี่นะ อุ้ยสีดีนะ ตัวจริงสีดีเวอร์
อืม
แล้วก็ข้างบนเป็นกำมะหยี่อีกแล้ว คือแบบซีรีส์นี้คือแบบเอากำมะหยี่ออกมาเยอะมากเลยนะ ใช้กำมะหยี่เยอะมาก หางดูหางดิ
หางหมู
น้องหางหมู นี่ใส่แว่น ก็คือแบบมีสีเหมือนแบบ เป็นวัวปะเนี่ย นี่เป็นหมูหรือเป็นวัวนี่
อืม
ใส่แว่นน่ารักเป็นกำมะหยี่นะโห ต้องบอกเลยว่าหาตู้กันฝุ่นนะครับ ทุกคน <laughs> ถ้าตู้ไม่กันฝุ่นเนี่ยนะ บอกเลยฝุ่นเกาะชัวร์ จะพยายามไม่แตะเยอะ แตะเยอะดำชัวร์ โดยเฉพาะไอ้นี่
อืม
ตัวนี้นี่ แตะเยอะนี่ดำชัวร์เลยตัวนี้ ไปเฮ้ยเหลือสองกล้องว่ะ แม่งคือแบบ ตัวนึงคือสีพิเศษ ตัวนึงคือตัวปกติอะ เหลือสองกล้องอะ ตัวนึงคือสีพิเศษแต่ตัวนึงคือตัวปกตินะ เฮียลุ้นว่ะ
ถ้าเป็นแบบกล่องพิเศษไง
ละ
ไม่ ไม่มี ไม่มีกล่องพิเศษ
อ๋อ เป็นกล่องพิเศษก็คือไม่มีสีพิเศษทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ช็อกนะ อย่างนั้นช็อกนะ
<laughs>
ฉันอัดคลิปไว้หมดแล้วนะ ฉันจะแจ้ง
<chuckles>
อยากให้สีพิเศษอยู่กล่องสุดท้ายเลยว่ะ มันจะได้แบบลุ้นสุดๆไปเลย ว่าคือตัวอะไร ฮึบฮึบ
เป็นยูนิคอร์นนะ
ดึงออกมาแล้วฮะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
อะไรวะ
สีชมพู สีชมพู
ฮึม อ๋อ อันนี้คือสีพิเศษนะ
โอ้โฮ นั่นเลย ด้านหลังเลย ด้านหลัง
สีพิเศษ
ดูตรงกล่องเลย ดูตรงกล่องนะ กล่องมันโชว์อยู่นะ
ใช่เหรอ ไม่ ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ ๆหมายถึงว่ากล่อง กล่องใหญ่อะ
อ๋อ ใช่ใช่ตัวนี้นะ นี่ กล่องไม่โฟกัสนะ นี่คือตัวนี้ แล้วชี้ดูนี่นี่
ไม่ตกนะเออ น่ารัก
นี่คือสีพิเศษนะทุกคน จะเป็นตัวนี้ โอ้โห เราได้คู่เลย น้องหมีโพล่ากับ นี่ เสือ
เออ
โอเค ได้ตัวนี้ก็โอเค โอเคกว่า
มีอยู่
โอเคกว่าน้องออก้าของพี่บอสก็คือนีโม่ดำ
นีโม่ดำผิดตรงไหน
แต่แดน โอ้ย
โอ้โฮ สีสวย
โอ้ย
โดนฟ้าขโมยแน่
หางเบลเลอร์เลยมาช่วยตั้งเผื่อล้มเหรอ
<chuckles>
นี่นะ ตัวนี้ชื่อ ชื่อว่าอะไรวะ Naughty เหรอ Snow Leopard
ใช่ Naughty Snow Leopard
นี่นะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนพลาสใสนะ ก็จะเป็นแบบสีๆหน่อย เนี่ย ตรงหนวดน้องไง เราเรียกน้องได้วะ เมื่อเราเรียกลุงบ๊อบ แต่เราก็เรียกน้อง งงไปหมดแหละ นี่นะ น่ารัก สวยเลยตัวนี้ โอเค โอเค ได้ตัวนี้โอเค ถึงจะไม่ได้น้องปลาวาฬก็เถอะ
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้ว มันสามารถออกสีพิเศษบวก secret ได้ป่าวะ อยากเปิดให้ได้สไตล์หนึ่งอ่ะ ขออนุญาตยกบล็อกสไตล์หนึ่งได้ไหมครับ ถ้ายกบล็อกสไตล์หนึ่งได้ก็จะเปิด ตัวนี้ตัวสุดท้าย กรึม
อ่า
Lion King นาซิเป็นยา
เออ
นี่ฮะ Lion King เดี๋ยวเรามาดูตัว คิดว่าน่าจะเป็นขนๆเหมือนกันนะ เจ้า Lion King นี่นะ
วิมมาวับวิมมาวับมาวิม
Lion King นะ เออ ป่านี้ค่ำคืน ต้นไม้ข้างในป่า
เฮ้ย
เจ้าสิงโตหลับสบาย
ป่ายามค่ำคืนร่มไม้ที่ร่มเย็นเจ้าสิงโตหลับสบาย
เชี่ยแก่สัส
เพลงไทยด้วย
<laughs> นี่นะ น้องเป็นขนนะ ตรงหัว ตรง แล้วก็มีตรงแผงคอ แผงคอ แล้วข้างหลัง หางตกเหมือนกัน
พี่ชอบ พี่ชอบสีนะแต่ไม่ชอบข้างบนเท่าไหร่หรอ
ไม่ชอบไอ้ขุยๆเนี่ยหรอ
เออมันมันก็ทำหมวก
มันดูแลยากปะ
หมวกตัวนี้แปลกๆอะแต่สีสวยนะสีข้างล่างสวยนะ
ผมชอบหมวกไอ้นั่นสุดแล้วอะ
รองเท้า
หมวกโค
ใช่ใช่ตัวนี้
ชอบหมวกโคล่าสุดแล้วอะหมวกโคล่ามันแบบน่ารักอะดูดิ เงียบ
ตอนนี้ตีคู่เลยกับไอ้โคล่ากับโพลาแบร์เนี่ยน่ารักคู่
เยี่ยมเลย โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้า Bob Social Animal Series ที่เราได้มาในสไตล์สองนะ ซึ่งเราก็ได้ตัวหน้ากล่องมาสองตัวเลย ตัวหน้ากล่องได้ปะเรียกว่าตัวหน้ากล่อง ตัวหน้ากล่องใหญ่ ก็คือเจ้าโพล่านะฮะ กับเลปพาร์ดนะฮะ นี่สีพิเศษด้วยนะ และดันเอาสีพิเศษขึ้นหน้ากล่องด้วยนะ ก็คือน้องสองตัวนี้นั่นเอง นี่สองตัวนี้นี่ นี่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  ตั้งให้ดู ตั้งคู่เลย น้องเป็นตัวหน้ากล่องสองตัว เอ้ย แต่เราก็ได้ตัวหน้ากล่องเล็กมาด้วยนะ ตัวหน้ากล่องเล็กก็เป็นน้องโพล่า น้องโพล่าหน้ากล่องเล็ก นี่ตัวหน้ากล่องสองตัวนี้เห็นนะ นี่นี่ตรงนี้ น้องน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบกับบ๊อบปกติให้ดูว่าแบบที่เรามีนะ
อืม
เดี๋ยวเราเอาตัวที่แบบไม่ติดกาวมาเปรียบเทียบให้ นี่ โห พี่น้องกันชัดๆ ดูดิ นี่นะแบบ
เครื่องหัว
คือแบบเรียงตามแถวหน้ากระดาน ไม่ใช่ แถวเรียง เรียงหนึ่งนะ จากสูงไป จากอะไรนะ เขาเรียกว่าจากอะไร จากเตี้ยไปสูง
อืม
ก็จะมีตัวที่เครื่องหัวก็จะตัวใหญ่กว่าปกตินะ ตัวที่มีเครื่องหัวจะตัวใหญ่กว่าปกติดูดิ สิงโตคือแบบโผล่หน้ามาเลย พี่บอสชอบตัวไหนสุดในซีรีส์นี้ไหม ในในในไทยนี้
ส่วนตัวชอบโคอาล่ามาก
ชอบโพล่าใช่ปะเอ้ยโคล่าเนี่ยเหรอ
ๆใช่ ไม่ใช่โคอาล่าเออ
โคล่าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ น่ารัก
นี่ น้องน่ารักนะ น้องเป็นเหมือนแบบเหมือนเด็กอะดูดิ มีผ้ามีอะไรอย่างงี้
แล้วก็จริงๆน้องหมูก็ชอบนะ
น้องหมูใช่ไหม
จริงชอบชอบหมดแหละแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็จะเป็นน่ะหมูเพราะมันใส่แว่นกับ
อ่า
กับโคอาล่า
นี่นะน้องหมู จะโพล่า ส่วนเราเราว่าไอตัวเฟนิกซ์ฟ็อกก็สวยนะ เนี่ยตัวเนี้ย นี่
อืมหางหางสวยนะตัวเนี้ย
หางสวย แล้วพอใส่หน้ากากก็โอเคอยู่ หน้ากาก แต่เราไม่ค่อยชอบหน้ากากตัวนี้สักเท่าไหร่ มันดูแบบ
อืม
ดูแบบว่าแปลกๆหน่อยอะแต่ถอดหน้ากากก็ก็สวยดี แต่ชอบตรงที่แบบตัวนี้ชอบแบบ
อ่าทำ
ตรงที่มันมีปีกอะ
อืม
ตลกทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าบ๊อบ Social Animal Series นี้นะฮะ พี่บ๊อบโดน เอ้ยไม่ใช่พี่บ๊อบ พี่บอสโดนป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวพี่บอสอาจจะแบบต้องไปหามาไปหามาซะหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งวันที่เราถ่ายก็คือวันที่ สิบหก เดือนเจ็ดนะ ก็คือวันที่เขาเพิ่งขายทั่วไปเลย เราก็แบบตอนแรกว่าจะไม่ได้แล้วนะ แล้วก็แบบเลื่อนเฟซไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือไปโดนมาจนได้นะฮะ ซึ่งอันนี้เราได้มาในราคา ห้าพัน บาทจากร้านเซนดิโอนะ วันที่ สิบหก เดือนเจ็ดนะ เราไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ยังราคาเหมือนเดิม หรือจะลงไปกว่าเดิม หรือจะเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่รู้เลยแล้วแต่กระแสบ๊อบตอนนี้ ซึ่งกระแสบ๊อบตอนนี้เราว่ามันก็ ก็เป็นกระแสพอสมควรนะ เอาจริงๆแล้วเนอะพี่บอลเนอะ
ได้
อืม นั่นแหละฮะ ถ้าใครอยากหาก็ลองรีบไปจับไปจองกันดูนะ ซึ่งไม่รู้ว่าพอคลิปนี้ออนแล้วยังจะอยู่หรือเปล่า หรือหมดไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเจ้าบ๊อบซีรีส์ Social Animal แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มกล่องสุ่ม แล้วก็ขอให้ได้ Secret กันเยอะๆ ได้สีพิเศษตามที่ต้องการ หรือว่าใครสุ่มแค่บางจุ่มเนี่ย ก็ขอให้ได้ตัวที่แบบอยากได้เลยแล้วกัน โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย